โดดเดี่ยวเดียวดายในท้องเล ลมพัดลมเพลอยมาไกล เป็นแค่ค้อนไม้ไม่มีทิศทาง ประคองตัวเองไปเงาเงา กลางคืนเหน็บหนาวจนใจจะพัง ไม่เหลือความหวังอะไรเลย วันหนึ่งน้องสาวลอยคอมา มือเจ้าไขว่คว้าค้อนไม้เอาไว้ เพียงหวังในใจ พยุงให้ลอย พยุงหรือประคอง <laughs> สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีพี่น้องชาวไทย พี่น้องทางฝั่งสปป.ลาว พี่น้องชาวต่างชาติฝรั่งมังค่าพม่ารามันนะครับ น้าหนวดเกษตรนอกโรงเรียนมัลเบอรี่ เขาตาเที่ยงแอดนครพนมนะครับ กลับมาเจอกันวันนี้ นะครับ น้าหนวดมาตอบคำถาม ที่เพื่อนๆถามมาข้อหนึ่ง นะครับ และคำถามข้อนี้ก็ มันมีผลต่อการ ขยายพันธุ์หม่อนหรือว่า มัลเบอรี่ด้วย นะครับคำถามที่เพื่อนๆถามก็คือ น้าหนวดครับ การที่เราจะขยายพันธุ์มัลเบอรี่เนี่ย นะครับ เราขยายหรือว่าการเสียบ การติดตามัลเบอรี่เนี่ย สามารถจะทำได้ ทุกฤดูหรือไม่ แล้ว ถ้าทำได้หรือทำไม่ได้เนี่ยก็ถามว่าฤดูไหนที่เหมาะแก่การ ขยายพันธุ์โดยการติดตาแล้วก็เสียบยอดมากที่สุด เป็นคำถามที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ คำถามข้อนี้นะครับน้าหนวดเนี่ย นะครับ เท่าที่ น้าหนวดได้สัมผัสกับการขยายพันธุ์หม่อนหรือว่ามัลเบอรี่มาเนี่ยนะครับ นะฮะหนึ่งนอกจากเราขยายพันธุ์แล้วนะครับนั่นก็คือการสังเกต นะครับการสังเกตการเจริญเติบโตของพืชอัตราการติดของพืชในแต่ละฤดูแต่ละฤดูนะครับถามว่าขยายพันธุ์ฤดูไหน ขยายพันธุ์ได้ทุกฤดูหรือไม่เอาข้อนี้ก่อนนะครับ ถ้าถามว่าได้หรือได้ทุกฤดูหรือไม่ก็ได้ทุกฤดูนะครับแต่ว่าความเสี่ยงมันจะต่างกันเช่น ถ้าเราขยายพันธุ์ในช่วง นะฮะเสียบหรือว่าติดตาในช่วงฤดูฝน นะครับมันก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของน้ำฝนเนี่ยนะฮะความชื้นก็คือความชื้นเนี่ย น้ำฝนมันอาจจะเข้าไปในแผล นะฮะแล้วมันไม่ระบายบ้างอะไรบ้างเนี่ยก็จะทำให้แผลเปื่อยแผลเน่าแล้วก็ตายนะฮะหรือว่าอาจจะไม่ติดก็ได้นี่คือช่วงฤดูฝนก็คือถามว่าขยายพันธุ์ได้ไหมได้แต่ความเสี่ยงจะเยอะสำหรับฤดูฝน ตามต่อด้วยฤดูหนาวนะฮะในบางพื้นที่ที่มีฤดูหนาวนะครับฤดูหนาวเนี่ยถามว่าขยายพันธุ์ได้ไหมได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าฤดูหนาวจะมีข้อเสียอยู่นิดนึงก็คือการแตกยอดนะครับหรือว่าการแตกตาของพืชเนี่ยจะช้านะครับเพราะว่ามันเป็นเหมือนกับช่วงที่พืชเนี่ยเขาพักตัวนะฮะช่วงฤดูนี้นะครับ แล้วทีนี้มาถึงช่วงฤดูร้อนนะครับฤดูร้อนเป็นยังไงบ้างฤดูร้อนเนี่ยนะครับจะร้อน <laughs> ใช่ฤดูร้อนจะร้อนฤดูร้อนเหมาะแก่การทำอะไรตากแดด <laughs> ฤดูร้อนจะเป็นฤดูที่เหมาะแก่การ เสียบติดตานะเสียบยอดเสียบข้างเสียบอะไรก็ตามแต่ก็คือการขยายพันธุ์พืชนั่นเองทำไมเพราะอะไร เพราะว่าช่วงฤดูร้อนนะครับเป็นช่วงที่ ตาม ปกติของพืชแล้วเนี่ยช่วงฤดูร้อนเนี่ยก็คือช่วงที่พืชเนี่ยจะทิ้งใบเขาจะทิ้งใบเริ่มทิ้งตั้งแต่ช่วงฤดูหนาวและช่วงฤดูร้อนเนี่ยนะครับพืชก็จะเริ่มแตกตา นะครับนั่นหมายความว่าถ้าเราอิงกับธรรมชาติเนี่ยธรรมชาติเนี่ยจะแตกตา ของต้นจะแตกตาเนี่ยในช่วงฤดูร้อนนะครับในช่วงฤดูร้อนอันนี้เราสังเกตได้เลยเพราะฉะนั้นช่วงฤดูร้อนหนึ่งก็คือจะไม่มีความชื้นการแตกตาก็จะ เหมาะแก่การแตกตาดีนะครับเหมาะแก่การขยายพันธุ์พืชช่วงนี้ใครที่เสียบเอยติดตาเสียบยอดเอยเนี่ยนะครับช่วงฤดูร้อนเป็นช่วงฤดูที่เหมาะที่สุดแต่ว่าถ้าถามว่าทำได้ทุกฤดูหรือไม่อันนี้ทำได้ทุกฤดูแต่ความเสี่ยงของแต่ละฤดูเนี่ยจะแตกต่างกันนะครับนะ เพราะฉะนั้นวันนี้น้าหนวดก็เลยนะฮะมาขยายพันธุ์ต่อนี่อันนี้คือกิ่งนะที่เราจะนำมาเสียบ ส่วนอันนี้คือ ตอ เป็นตอหม่อนพื้นบ้านเสียบแล้วนำไปปักชำนะครับ นะฮะ เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะเวลาเราทำอะไรพวกนี้นะครับเราจะอิงนะครับเราจะสังเกตพืชตามธรรมชาตินะครับไม่ใช่เฉพาะหม่อนนะครับพืชชนิดอื่นก็เช่นเดียวกันนะครับแต่นี่คือความคิดเห็นส่วนตัวของน้าหนวดนะครับนะฮะอาจจะไม่ตรงกับ พี่ๆน้องๆหรือว่าอาจารย์ท่านอื่นนะครับแต่อันนี้ก็คือเราสังเกตจากที่เรา ได้ทำมานะครับว่าฤดูนี้เป็นฤดูที่เหมาะแก่การ ติดตาเสียบยอดมากที่สุดนะครับเอาล่ะนะครับสำหรับวันนี้ก็ หวังว่าคลิปนี้เนี่ยนะครับน่าจะเป็นประโยชน์ กับพี่ๆน้องๆหลายๆท่านนะครับนะเพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าช่วงไหนเวลาไหน จะทำได้ดีที่สุดจะมีโอกาสมีเปอร์เซ็นต์ในการรอดในการติดดีที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้น้าหนวดมา confirm นะฮะว่าช่วงฤดูนี้แหละฤดูร้อนนี่แหละนะครับทุกๆพื้นที่ตอนนี้ไม่มีฝนนะครับก็จะเหมาะมากนะฮะก็ลองพินิจพิจารณาดูก็แล้วกันอันนี้นะครับหลักสำคัญก็คืออย่าเพิ่งเชื่อน้าหนวดก่อนนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยทดลองทำดูก่อนทั้ง3ฤดูนะครับแล้วเราจะได้รู้ว่าไอ้ที่น้าหนวดพูดเนี่ยเฮ้ยมันเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนอย่างที่บอกนะครับเราต้องทำด้วยตัวของเราเองลงมือทำด้วยตัวของเราเองจะเป็นการพิสูจน์ที่ดีที่สุดนะครับเอาวันนี้ก่อนจากกันนะฮะก็ ฝากช่องไว้นิดหนึ่งช่องพี่ต้อมต้อมปลูกผักสวนครัว Garden Plant โอ้ช่องนี้ไปดูได้เลยนะครับมีทั้งความสนุกสนานมีทั้งสาระมีทั้งความบันเทิงความรู้อัดแน่นนะครับหรือพี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่ต้องการที่จะ เป็นยูทูบเบอร์นะครับก็สามารถจะเข้าไปทาง ช่องนี้ได้เลยแล้วก็ไปสอบถามพี่ต้อมได้เลยนะพี่ต้อมเนี่ยให้ข้อแนะนำนะครับดีมากๆนะดีมากๆเนี่ยเปรียบเสมือนอาจารย์น้าหนวดเลยเป็นไอดอลของน้าหนวดด้วยนะครับเพื่อนๆก็ไปทำความรู้จักไว้ก่อนขั้นแรกนะไป soft ดูก่อน <laughs> โดยการเข้าไปเจาะรายการของพี่ต้อมเข้าไปดูเสร็จปุ๊บไปคอมเมนต์สอบถามอะไรพี่ต้อมตอบหมด ทุกคำถาม นะฮะและก็ทุกคำถามสำหรับพี่ต้อมก็มีคำตอบนะฮะเพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับช่องต้อมปลูกผักสวนครัว Garden Plant อีกช่องหนึ่งช่องน้าหนวดนะครับนั่นคือช่อง เกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นไปดูวิธีการขยายพันธุ์ มะเดื่อฝรั่งปลูกมะเดื่อฝรั่งนะฮะแล้วต่อไปน้าหนวดก็จะหาพืชอื่นๆเนี่ยเข้ามานะครับก็เป็นอีกหนึ่งช่องนะครับที่น้าหนวดมีความภาคภูมิใจมากๆนะฮะก็คือหนึ่งก็คือการขยายพันธุ์มะเดื่อฝรั่งนะครับที่เราพอจะมีข้อมูลเราพอจะทราบเกิดจากการ ขยายพันธุ์ของเราทีนี้พอจะแบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆได้ก็สามารถจะเข้าไปดูกันได้เลยนะครับทางช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นคราวหน้ามีคำถามอะไรดีๆที่จะให้น้าหนวดตอบนะครับเดี๋ยวน้าหนวดก็จะมาตอบแบบนี้ฟังกันแบบง่ายๆสบายๆนะครับทางช่องเดโชสุขอินวันนี้อย่าลืมนะครับคิดดีพูดดีทำดีแล้วท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตน้าหนวด ลาไปแล้วเดี๋ยวจัดการกับกิ่งพวกนี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ กราบสวัสดีครับบ๊ายบาย